สวัสดีครับ วันนี้ วันเสาร์อ๋อไม่ใช่อะ ลืมวัน <laughs> วันอังคารนะ ก็ อย่างที่บอกครับว่าสัปดาห์นี้เป็น down week ก็ เริ่มต้นวันอังคารด้วยการทำ leg stride เป็น speed workout แบบ สั้นๆเพื่อที่จะ ให้ขาได้ชินกับ stride ที่มันยาวขึ้น ก็วิ่ง stride ร้อยเมตร แล้วก็ เอ่อ jog อีกร้อยเมตร สลับกันไปสิบรอบครับ วันนี้อากาศดี แล้วก็ได้วิ่งบน track ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ลุยไปครับ เดี๋ยว วันนี้ไม่หนักเท่าไหร่ ประมาณสัก รวมๆก็ เจ็ดแปด โล warm up สัก สิบห้า นาที แล้วก็ เดี๋ยวมีทำ เอ่อ drill นิดหน่อย แล้วก็ลุยไปครับ ต่อไป มาครับ วันนี้ วันพุธครับ ก็ โปรแกรมเป็น Easy Run ห้าสิบ นาทีครับ วันนี้รู้สึก ขาตึงๆ ก็เลย กะว่าจะวิ่งช้าๆหน่อย ค่อยๆ recovery จาก เมื่อวานที่ ทำ leg stride ไป ซึ่ง <laughs> ก็ ตอนแรกคิดว่าไม่หนัก สิบรอบ ร้อยเมตรอะไรเงี้ย แต่ว่า รอบหลังๆก็ เหนื่อยได้ที่พอสมควร ก็ มีความรู้สึกว่า ต้องต้องพยายาม นวดขาผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้ ให้มากขึ้น เพราะไม่งั้น เวลาแบบ หลังจาก workout มา แล้วก็ เอ่อ มาวิ่งเนี่ย มันจะรู้สึกตึง อย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่า พอใช้ไอ้ตัว ปืนนวดก็ ช่วย ช่วยได้เยอะตรงที่ว่า มันสามารถที่จะ เราเราสามารถที่จะแบบ เลือกจุดที่เราต้องการจะนวดเน้นได้เลย ก็ผ่อนคลายได้เยอะ ช่วยได้ พอสมควรเพราะว่า ไม่ต้องออกแรงใช้มือกด ซึ่งก็จะ <laughs> ลำบากมากเหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละครับ หนึ่งปัญหาที่ ที่คิดว่า น่าจะเป็น ปัญหาใหญ่ในช่วงซีซั่นที่แล้ว ก็คือเรื่อง ของกล้ามเนื้อที่มันตึงเกินไป ไปครับวันนี้ อีกสัก นิดหน่อย พอ อากาศดีแล้วก็ ชมบรรยากาศข้างไปเรื่อยๆสบายๆวันนี้ไม่ค่อยมีอะไร ลุยไป สวัสดีครับ วันนี้ วันพฤหัสครับ ก็ โปรแกรมเป็น สิบหก กิโลเมตร Go Pace Running ครับ ก็จะวิ่งเร็วนิดหน่อย ผมพูดอะไรมากไม่ได้ ก็พยายาม ทดสอบร่างกายดู อากาศวันนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไม่ร้อน รู้สึกขายังตึงๆบ้างเล็กน้อยจาก ที่ฝึกซ้อมมา ที่ผ่านมาแต่ก็ ก็ลองดู ว่า Go Pace Go Marathon Pace จะวิ่งได้นานขนาดไหน ลุยไปครับ เซตไปที่ประมาณ สี่สามห้า สี่สามสิบ ลุยไป เรียบร้อยครับ ก็ สิบหกกิโล จัดเวลาไป ประมาณ สิบสี่นาทีสิบห้านาที เอาไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ก็ เพสประมาณ สี่สามแปดโดยเฉลี่ย ค่อยๆสร้างไปครับ ก็ รู้สึกว่าคือปัญหาอย่างหนึ่งคือพอวิ่งตอนเย็นเนี่ย มัน เราทำงานมันเหนื่อยทั้งวันใช่ไหม แล้วก็ ขามันก็ ต้องใช้ อะไรมาทั้งวันแล้วมันก็มีความล้า เวลามาวิ่งแบบ อัดเยอะๆตอนเย็นอย่างเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหว แต่โอเคก็พยายาม ฮึบฮึบฮึบอยู่ตลอดทุกช่วงที่มีความรู้สึกว่าความเร็วมันตกก็พยายามดึงขึ้นมาความเร็วมันตกก็ดึงขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ รู้สึกได้เลยคือช่วงที่ เวลาวิ่งขึ้นเนินเนี่ย ความเร็วตกลงอย่างแบบชัดเจนซึ่ง นั่นหมายความว่าต้อง ต้องพยายามคอยฝึกวิ่ง ดันเนินขึ้นมาให้มันดีกว่านี้ครับ เพราะไม่งั้นเวลาแบบไปเจอเนินตอน ตอนสนามจริงแล้วมัน เอ่อ จะมีปัญหาได้ กลับมา วันนี้วันเสาร์ครับ ก็ วิ่ง Easy Recovery โปรแกรม ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก็ ยังมีความรู้สึกว่าขามันยังตึงๆอยู่ ก็ เพราะว่า เมื่อวันพฤหัสที่ทำเอ่อทดสอบ Marathon Goal Pace สิบหกกิโลก็ มีความรู้สึกว่า มันหนักอยู่พอสมควร ก็ต้อง ฟื้นฟูร่างกายวันนี้ก็เลย พยายามวิ่งจ็อกแบบไม่เร็วมาก อีกอย่างหนึ่งครับบรรยากาศเมื่อกี้ ฝนเพิ่งแบบตกหนักมาพายุเข้าแล้วมันอบอ้าว ก็เลยหายใจยากนิดหน่อย แต่ก็ยังดีที่ว่า มัน ตกแค่วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวลุยไป พรุ่งนี้ หนัก วันนี้เอาเบาๆไปก่อน สวัสดีครับ กลับมา วันอาทิตย์ครับ วันนี้ เนื่องจากว่าเป็นดาววีครับโปรแกรมก็จะเป็น เอ่อ Three third เอ่อ progression run เป็นโปรแกรมที่ ก็เหมือนกับ progression run นั่นแหละครับ เป็นเหมือนหนึ่ง workout โดยที่จะแบ่งช่วงเวลาการวิ่งไปทั้งหมด เป็นอยู่สาม สาม third ระยะเวลาในการวิ่งทั้งหมดคืออยู่ที่ หนึ่งร้อยกับห้านาที หรือว่าตีไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า แต่ละ third ก็จะ ใช้เวลาประมาณสี่อ่าสามสิบห้านาที โดยที่ว่า เริ่มต้น จากประมาณ easy pace หลังจากนั้นก็ ใน third ที่สองก็ขยับขึ้นไป เรื่อยๆ จน third สุดท้ายก็ เร็วที่สุด โดยที่อาจจะเป็นประมาณแบบ เท็น เค effort หรือว่าเป็นแบบ ไฟว์ เค effort ก็ว่าไป ไฟว์ เค effort ก็อาจจะหนักไป หวังไว้ว่าสุดท้ายก็จะ วิ่งประมาณ เท็น เค effort นะครับ สามสิบห้านาทีสุดท้าย ลองดู หลังจาก recovery เมื่อวานมาก็รู้สึกขาดีขึ้น วันนี้อากาศก็เป็นใจครับ ออกมาวิ่งประมาณเกือบเกือบเที่ยง อากาศแห้ง อุณหภูมิประมาณยี่สิบ องศานิดๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าวิ่งตากแดดก็จะร้อน เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามวิ่งหลบๆหน่อย แต่ plan ไว้ว่า ก็ ระยะทางน่าจะกินประมาณสักยี่สิบกิโล ดูว่าจะไหวหรือเปล่า เริ่มต้น easy ครับ เริ่มต้นที่ประมาณห้ายี่สิบประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ จน ไปถึง สี่ยี่สิบ สี่สิบห้า ดูไปว่าจะไหวขนาดไหน กำลังจะ กำลังจะผ่าน third แรกครับ เหมือน เหมือนแดดจะรู้ว่าเรากำลังจะวิ่งครับเมฆมาบังเลย ก็โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยว pick up space pick up pace ขึ้นไปอีก นิดหน่อย ปรากฏว่า ตอนแรกกะว่าจะ เริ่มต้นห้ายี่สิบอะไร ปรากฏ <laughs> เบรกแตก เร่งขึ้นไป ห้าสิบห้าห้า เดี๋ยวไม่เป็นไร ก็ค่อย เริ่ม เพิ่มความเร็วขึ้นไปทีละนิด อากาศกำลังดีเลย เดี๋ยว เนินที่สองครับ เริ่มครับ ความเร็วเยอะขึ้น ไป ตอนนี้ กำลังจะผ่านเนินที่สองแล้ว แดดหายไปแล้วครับ เดี๋ยว เนินที่สาม อัดเต็มที่ไปเลย <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่ พยายามเดี๋ยวคุมเพจให้ได้ ไล่ไปเรื่อยๆ สุดท้ายจบให้ต่ำกว่าสี่สามสิบอยู่ โอ้ เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้ รอบนี้แต่ว่าก็โอเค ลุยไป อีกนิดนึง โอ้ย เรียบร้อยครับ ก็ three third เอ่อ progression run นะครับ อ๋ออันสุดท้ายนี่ แทบไม่ไหวเลย ก็ ผลประกอบการนะ เอ่อ ช่วงแรก จริงๆ warm up ก็ไม่มีอะไรครับ ช่วงที่สองก็พยายาม pick up pace ขึ้นมาให้มัน เร็วขึ้นนิดหนึ่ง ก็ เจอเนินเจออะไรก็พยายามจะดัน ดันให้ความเร็วมันยังคงที่อยู่ แต่ก็ ยากสมควรคือจุดด้อยของผมคือวิ่งขึ้นเนินนะครับ ต้องต้องเสริมตรงนี้ให้เยอะพอสมควร เพราะว่า เออ ชิคาโกก็ถึงแม้ว่าทางส่วนใหญ่จะแฟลตนะ แต่ว่ามันก็มีแบบช่วงที่มันเป็นเนินอะไรอย่างงี้พอสมควรหมายถึงว่าเป็นแบบ slope อะไรอย่างเงี้ย ก็ มีสองสามสะพานนะผมจำไม่ผิด ต้องไปศึกษาเส้นทางอีกทีหนึ่ง แต่ว่าที่แน่ๆคือช่วงท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัยที่ชิคาโกมีเนินนิดหน่อย แล้วก็ ช่วงที่สาม โอ้พยายามใส่เต็มที่ครับ หัดเต็มที่แต่ก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็มีเพจตกบ้าง เล็กน้อย แต่ก็ พยายามรักษา ความเร็วไปเรื่อยๆ แต่ช่วงท้ายก็ อัดหมด แต่ก็ รู้สึกแรงยัง <laughs> ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็โอเคครับ ถือว่า สนุกดีกับการ ฝึกเอ่อ three third progression run แบบนี้ เดี๋ยว วันนี้ ก็ต้องจบ ด้วยความเหนื่อยแบบนี้แล้วก็ เอ่อลุยต่อไปครับ กินข้าวพักผ่อน เติมพลัง นอนหลับ แล้วก็ลุยไป เหลืออีกแปดสัปดาห์ ก่อนถึง ชิคาโกมาราธอนครับ ใครซ้อมอยู่ เป็นกำลังใจให้ครับ ตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่ ใครมีเป้าหมายไว้ยังไง คอมเมนต์ได้ครับ มาแบ่งปันกัน ลุยไปครับ สู้ๆ